สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราชกิจจาเผยแพร่ประกาศปลดบุคคลนามสกุลดังคำสิงห์จากล้มละลายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องปลดจำเลยจากล้มละลายในคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง หนึ่งหนึ่งแปดสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด ศาลล้มละลายกลางกองบังคับคดีล้มละลายหกกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าขอแจ้งให้ทราบทั่วกันว่าตามประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้นางสาวอุบลวรรณคำสิงห์จำเลยเป็นบุคคลล้มละลายตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นต่อมาศาลมีคำสั่งให้หยุดนับระยะเวลาปลดจำเลยจากการล้มละลายไว้บัดนี้ครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้วจึงปลดให้นางสาวอุบลวรรณคำสิงห์ผู้ล้มละลายจากการเป็นบุคคลล้มละลายนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติขอบคุณครับ